พิ้งค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์สาวน้อยมหัศจรรย์วัย สิบหก ปีสร้างชื่อด้วยการคว้าแชมป์แบดมินตันเยาวชนโลกหญิงเดี่ยวปี สองพันยี่สิบสาม ที่เมืองสโปเคนรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกามาครองอย่างยิ่งใหญ่ ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ตุลาคม หกสิบหก ที่ผ่านมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พิ้งค์ พิชฌามลณ์หญิงเดี่ยวมือหนึ่งเยาวชนโลกคนล่าสุด พร้อมกับโค้ชตีเกษมศักดิ์ จตุจินดาโค้ชคู่ใจของน้องพิ้งค์และทีมแบดมินตันเยาวชนไทยได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ด้วยสายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์เที่ยวบิน เอ็น เอช แปดร้อยสี่สิบเจ็ด โดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล ไอ โอ ซี Member รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบหมาย ให้พลอากาศตรีวิวัฒน์นินจุลกาศที่ปรึกษาสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นตัวแทนไปต้อนรับและแสดงความยินดีถึงสนามบิน พิ้งค์ พิชฌามลณ์ โอภาสนิพัทธ์ได้เปิดใจหลังจากเดินทางกลับถึงไทยว่า รู้สึกดีใจมากๆ ที่สามารถคว้าแชมป์เยาวชนโลกมาครองได้หลังจากที่พยายามอย่างหนัก และตั้งใจฝึกซ้อมหนักเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ ส่วนเส้นทางในแต่ละรอบนั้นก็ไม่ง่ายทั้งสิ้น แต่ที่จะหนัก และเป็นอุปสรรคมากที่สุด ก็คือรอบ สิบหก คนสุดท้ายที่พบกับรูซาน่าจากอินโดนีเซียวันนั้นเกมค่อนข้างอึดอัดทำให้เล่นลำบากแต่ก็สามารถได้ผลการแข่งขันที่ดี ส่วนหลังจากที่คว้าแชมป์เยาวชนโลกแล้ว ก็จะตระเวนลงแข่งขันในระดับเวิลด์ทัวร์ให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำอันดับโลกให้ได้สูงที่สุด ตั้งเป้าอยู่ใน สี่สิบ อันดับแรกของโลก ให้ได้ในปีหน้าและเป้าหมายระยะยาวจะลงเล่นชิงแชมป์โลกในรุ่นใหญ่ให้ได้ สุดท้ายพิงค์ขอขอบคุณครอบครัวที่คอย support ในตัวพิงค์มาตลอด คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล โค้ชตีเกษมศักดิ์ การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บี ที เอส Group และ Principal Healthcare สำหรับรายการต่อไปของ พิงค์ พิชฌามลณ์ จะไปแข่งขันในรายการมาเลเซียมาสเตอร์สเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์หนึ่งร้อยระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายน หกหก